โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมิน และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลพระคู อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง เปิดทำการสอนในสามระดับคือ ระดับการศึกษาประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงสร้างการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ นางประกอบเพชรสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ข้าราชการครู สิบสาม คน พนักงานราชการ สอง คน ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน โรงเรียนมีพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบหก ตารางวา มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน การศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐาน บนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจภาวะผู้นำ อัตลักษณ์ของโรงเรียน กีฬาเด่น เป็นคนดี มีความรู้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สีประจำโรงเรียน ฟ้าขาว โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ได้ดำเนินการตามนโยบายของการประเมินคุณภาพสถานศึกษา สี่ด้าน ดังนี้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ จัดการดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา ด้วยการจัดสภาพแวดล้อมส่งเสริมสุขภาพนักเรียน รวมทั้งการปกป้อง และปรับตัวต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง ด้านโอกาส การจัดการศึกษาปฐมวัยในทุกๆปี โรงเรียนจะทำการสำรวจ ทร สิบสี่ ประชากรนักเรียน และจัดทำประกาศรับนักเรียน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เด็กมาเข้าเรียนตามเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อไม่ให้นักเรียนตกหล่นและออกกลางคัน การวิเคราะห์ผู้เรียน การวัดแวว เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ วางรากฐานการศึกษาเพื่ออาชีพ ส่งเสริมให้เด็กพิการได้รับการศึกษา โดยการเรียนร่วมกับเด็กปกติ และจัดหาทุนการศึกษาแก่ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา สาม ด้านคุณภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร มีทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล และภาษาต่างประเทศ โดยจัดกระบวนการการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ใช้วิธีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง อีกทั้งในแนวการศึกษาเพื่อศึกษาต่อและการมีงานทำ ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองด้านการจัดการเรียนการสอน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี และพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน รวมทั้งการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง สี่ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ เผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียน ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ใช้ระบบการนิเทศ เพื่อติดตามและประเมินผลอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง ด้านนโยบายเร่งด่วน พระบรมราโชบายรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่เด็กนักเรียน สี่ ด้าน คือ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีคุณธรรม ปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม มีอาชีพ เรียนรู้การทำงาน เลี้ยงตนเอง และครอบครัว เป็นพลเมืองดี มีความเอื้ออาทร และบำเพ็ญประโยชน์ จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ด้านผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค โดยการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ เด็กนักเรียนระดับประถมวัย ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญาอย่างเท่าเทียม ส่งผลให้มีพัฒนาการที่ดีทั้งสี่ด้าน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านเขียน ทำให้สามารถอ่านออกเสียงและอ่านรู้เรื่องได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ส่งผลให้อ่านออกเขียนได้ และสามารถคิดเลขเป็น มีการรายงานผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และนำผลการประเมินที่ได้มาปรับปรุง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตลอดจนสอนซ่อมเสริม เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ความสามารถ พร้อมที่จะรับการวัดและประเมินผล โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ มีนักเรียนที่เข้ารับการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สิบสี่ คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน แปด คน โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ พัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความพอเพียง มีวินัย มีความซื่อสัตย์ และมีจิตสาธารณะ โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมค่ายวิชาการ ค่ายบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โดยการจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมต่างๆ ต้องอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัย ด้านครูผู้สอน โรงเรียนส่งเสริมให้คณะครู จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ และแผนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัด สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตลอดจนการนำกระบวนการ Active Learning มาบูรณาการกับการเรียนการสอน มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ครูมีนวัตกรรมและผลงานวิจัยที่เกิดจากการพัฒนาตามข้อตกลง พี เอ ในด้านประเด็นท้าทาย ด้านผู้บริหาร มีการบริหารงานโดยใช้ ซี ที เอ็ม เอส เอส Model เน้นสร้างความเข้าใจ การทำงานเป็นทีมและการติดตาม ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสร้างอาชีพ เช่น โครงงานน้ำยาอเนกประสงค์ โครงงานไข่เค็ม โครงงานถุงนม เพื่อใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โรงเรียนมีระบบช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง โดยครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อติดตามนักเรียนในความดูแลของตนเอง และโรงเรียนมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลที่มีประสิทธิภาพและได้มาตรฐาน โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ